อยากโปรโมทเพลงดันซิงของเราทุอย่าคือมันมี5าเต้นเนี่าเต้นอ่ะเขาไม่เหรอใช่เริ่มที่ต้งที่มีศิลปินเราต้องทำได้ทุกอย่างมีอลเลมาทียดูได้ค่ะ คือเราอยากโปรโมทเพงงเลงด้นซิงก์ในครียานคือมันมีท่าเต้นเนี่ยมาสยามในรอบกี่ปใหญ่ไม่ปกติไม่ได้มาเดินเลยไ่น่าเป็น,น่ะทำไมเดี๋่เริ่มที่าที่ีจิลลาิน OH! Hey. ทำไม่ได้มาไม่ทันพี่พีเต้นไม่ทำกันได้ยังไงเต้นข้างหน้าตั้งลายเวลาเราก็ทำได้ต้องเกล้าทำแล้วจริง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 โคตรอ่ะคนเยอะมากเลยพี่พีต้องเต้นแกต้องเต้นที่สยามคือเราอยากโปรโมทไทยแดนซิ์ก็เลยไปสยามคือมันมีท่าเต้นเนี่ยมาสยามในรอบกี่ป้ายติดไม่ได้มาเดินเลยไม่น่าเต้นอ่ะทำไมเดี๋ยวเริ่ม จริงเหรอปีนเราต้องทำได้ทุกอย่างวิวหล็ดมาเทียค่ะสู้ได้นะคะเดี๋ยวพี่ปีนจะเต้นแล้วได้ได้เข็นเข็นเข็นได้เฮ้ แรงๆคนนี้ไปเป็นไงบ้างคะสวยมากขอบคุณค่ะยิ่งยๆต้องเด็ดเลยอเสียดายมาไม่ทันพี่พีเต้นมันทำกันได้ยังไงเต้นข้างนอกตลอดเวลาดเราก็ทำได้เมื่อกี้าทำแล้วติงติงติงโทษอ่ะ